สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์ที่ หก นี้นะคะ เรายังอยู่ในบทที่ สอง เรื่องชิมชอปแชะค่ะ อ่านะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ สองจุดสอง เขียนอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ เด็กๆหลายคนทำงานส่งครูมาเรียบร้อยแล้วมาค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เปิดมาหน้าที่ สิบห้า ค่ะ ใบกิจกรรมที่ สองจุดสอง เขียนอย่างไรให้เหมาะสม มาต่อกันที่อีเมลฉบับที่ สอง นะคะ อีเมลหาคุณครูเพื่อสมัครเข้าร่วมค่ายวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนดูนะคะ ในจดหมายที่เขาเขียนถึง คำว่าถึงไม่ได้ระบุอีกแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือ ระบุชื่อผู้รับอีเมลนั่นเองนะคะ สอง นะคะชื่อเรื่องไม่มีอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระบุชื่อเรื่องให้ชัดเจนนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ต้องระบุเนื้อหาให้ชัดเจนและเขียนหนังสือให้ถูกต้อง นักเรียนเห็นไหมคะ เขาเขียนออกมาว่าอยากสมัครเข้าร่วมค่ายวิทย์ ยังมีที่ว่างไหมคะ นะคะ ค่ายวิทย์ไม่ได้เขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ เขียนไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นภาษาพูดเนาะ เวลาเราจะเขียนจดหมายหาใคร หาผู้ใหญ่ก็ควรเรียบเรียงคำพูดให้ชัดเจนนะคะ อ่า ต้องมีคำขึ้นต้นและลงท้าย นักเรียนดูนะคะ ในจดหมายนี้ไม่ได้มีคำขึ้นต้น ไม่มีคำลงท้ายใดๆทั้งสิ้นเลย สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือ ระบุชื่อผู้รับค่ะอ่า เขียนลงไปเลยว่าเราจะส่งให้ใครนะคะ ข้อที่สอง ระบุชื่อเรื่องค่ะนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไร เรื่องที่เราจะเขียนก็คือขอสมัครเข้าร่วมค่ายวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ก็อ่านี้นะคะครูเขียนให้แล้วขอสมัครเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ ข้อที่สามนะคะ ระบุว่ามีความประสงค์ขอเข้าร่วมค่ายวิทยาศาสตร์ มีที่ว่างเหลือพอไหมคะอ่าอันนี้นะคะ เป็นคำสอบถาม แต่จริงๆนักเรียนอาจจะเขียนประโยคอย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะ มีคำขึ้นต้นและคำลงท้ายนะคะ ในข้อที่สี่ที่บอกไว้ อ่ะ ไปต่อหน้าที่สิบหกค่ะ อีเมลฉบับที่สามนะคะ เป็นการส่งอีเมลหาเพื่อนเพื่อขอไฟล์รูปภาพนั่นเองนะคะ ไม่มีถึงอีกแล้วเนาะ ต้องระบุชื่อผู้รับอีเมลค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ต้องระบุชื่อเรื่องโดยใส่วันที่ให้ชัดเจนนะคะ ชื่อเรื่องเขาเขียนมาว่าส่งรูปที่ถ่ายเมื่อวันโน้นมาให้ด้วย วันโน้นคือวันไหนไม่รู้นะคะ ไม่ได้ระบุชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการสิ่งของจากใครนะคะ อาจจะต้องระบุวันที่ลงไปด้วย เพื่อให้ชัดเจนให้เขารู้นะคะ ข้ออ่าสิ่งที่ต้องแก้ไขนะคะ คือถึงใคร อันนี้เนาะ ครูยกตัวอย่างให้นะ ถึงเหมียวเหมียวทาสน้องแมวใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่อีเมล address ลงไปด้วย อ่า ข้อที่สอง เรื่องอะไร เรื่องส่งรูปถ่ายเมื่อวันที่ อันนี้ครูใส่วันที่ สิบสอง เดือนเจ็ด ปี หกสี่ ไปให้นะคะ เป็นการยกตัวอย่างนั่นเอง อ่า มาให้เราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะยกตัวอย่างเป็นวันอื่นก็ได้ ไม่ได้ผิดนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดู อ่า มีแค่นี้ค่ะ ในสัปดาห์ที่หกนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป ห้า ถ่ายรูปส่งมาที่ ไลน์ Official เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้ทำงานส่งครูหรือว่ายังเคลียร์ไม่ครบนะคะ ยังไงเด็กๆรบกวนตามงานกันนิดนึงเนาะ เวลาเปิดเทอมมาเราจะได้ไม่ต้องมีงานเยอะนะคะ ทำให้ทันต่อเวลาเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกันตอนหลังนะคะ ในสัปดาห์นี้เนาะทำสองใบงานด้วยกัน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะมาสรุปให้ฟังในบทที่สองนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ